สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell เห็นกันหรือยังเห็นกันหรือยังเห็นไหมฮะ ข้อความที่แพรวพราวเขาก็ได้ กล่าวให้คนทั้งโลกเนี่ย ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตานะครับว่า เธอมีจุดยืน เธอมีจุดยืนของเธอนะครับแล้วเธอก็ไม่ได้แคร์อะไรเลยเธอไม่ต้องไปสนใจนะครับเธอไม่ต้องไปกังวลหรือ ไม่ต้องไปพะว้าพะวงว่าคนอื่นจะคิดยังไงคนอื่นจะ เล่นอะไรกับเธอเล่นงานเธอแบบไหนรูปแบบไหนนะครับเพราะว่าแพรวๆเนี่ย เขาไม่ได้มีของดีครับแต่เขามีจุดยืนของตัวเองโดยการที่ แพรวๆสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงได้ นะครับ คนเราจะมีความสุข มันจำเป็นต้องไปนั่งแคร์คนนั้นคนนี้ แคร์ขี้ปากชาวบ้านคนนั้นจะพูดถึงกูยังไงวะคนนี้จะคิดยังไงกับกูวะ ชีวิตคนเรานะครับถ้ามันกำลังจะไปมีความสุขถ้ามันกำลังจะได้ดีหรือมีโอกาสที่อยู่ตรงหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอะไรที่มันเข้ามามีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยอะแต่ ไปนั่ง ตอบคำถามให้กับชาวบ้าน ที่คิดไม่ดีกับเรา ที่มาตัดสินเราในระหว่างเราเดินทางเนี่ย เดินมาไกลมากๆนะแต่มีคนหนึ่งเดินมาชี้มาสั่งว่ามึงเป็นคนไม่ดีมึงควรหยุดเดิน มึงเดินไปทางไหนก็มีแต่ล่มจมอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือเปรียบเลยให้ฟังนะครับสมมุติอ่ะเราเดินมาขนาดเนี้ยเหนื่อยมาขนาดเนี้ยลงทุนไปขนาดเนี้ยทั้งหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเวทีองค์ประกอบแสงสีเสียงฉากต่างๆเอ่ยลูกน้องเอ่ยเราจ่ายไปเท่าไหร่แล้วหมดไปกับเขาเท่าไหร่นะทุ่มเททุ่มแรงกายแรงใจ ทุ่มไปเท่าไหร่เดินทางมาขนาดนี้ใครมาตัดสิน มึงมาจากไหน ไปตัดสินเขาทำไม ไปวุ่นวายกับเขาทำไม ฉะนั้นสิ่งที่แพรวพราวทำได้ดีที่สุดคือไม่ต้องสนใจครับไม่แคร์นี่คืออยากจะปรบมือให้กับเธอคนนี้เลยนะเธอคือแบบคือใจเด็ดมากๆท่านผู้ชมใจเด็ดเดี่ยวนะครับไม่สนใจคือเดินไปข้างหน้า แล้วก็พร้อมแคปชั่นบอกเลยนะครับว่าคงจะมีความสุขเนาะเวลาเห็นคนด่าฉันแต่เอาเถอะเอาที่สบายใจนะน้อง แต่ละวันเนี่ยทำแต่งานบอกมีเวลาลงไปเล่นนำดอกจ้ามวนมวนเด้ออะอยากจะม่วนอยากจะมีความสุขถ้าคิดว่าทำแล้วมีความสุขคุณทำต่อไป คุณจะเล่นกับแพรวๆยังไงก็แล้วแต่คุณจะเล่นงานเขาคุณจะเอาให้เขาจมดินก็ตามแต่ครับเพราะว่าเขาไม่สนใจแต่ถ้าเกิดว่า มาทำให้เธอคนนี้เดือดร้อนบอกเลยว่าเธอก็ไม่ปล่อยไว้เหมือนกัน นะอย่างล่าสุดเนี่ยน้องซันเขาก็ไม่ปล่อยไว้นะครับคนไปละเมิดเขาอย่างเงี้ยนะไปว่าเขา ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้เขาเสียหายเนี่ย เขาดำเนินคดีแล้วนะครับนะฉะนั้น จงอยู่ในที่ของตัวเองอย่างเงียบๆนะแอดดิวบอกเลยว่าอยู่เงียบๆดีกว่านะครับไม่ต้องออกตัวแรงไม่ต้องไปว่าเขาถ้าจะพูดถึงเขา อยากให้ ท่านผู้ชมบางคนนะครับบางคนเดี๋ยวจะหาว่าแอดเหมารวมบางคนยังคิดไม่ถึง หรือยังไม่ตกผลึกนะครับไอการที่คนบางคนยังไม่ตกผลึกเนี่ยคือ เราเข้าใจนะ สงสารที่ว่าเขายังไม่หลุดพ้น ก็ต้องให้โอกาสเขาได้เรียนรู้ โลกธรรมชาติโลกสังคมนะตอนนี้ว่า อะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มันเป็นพิษร้ายทำลาย ตัวเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยอย่าไปเสพมากไอ้เรื่องดราม่าของคนนั้นคนนี้ชาวบ้านเนี่ยก็ชอบพูดกันชอบเมาส์กันบางทีรู้ไม่จริงไปพูดต่อๆกัน ทำให้ศิลปินเสื่อมเสียนะครับเห็นไหมศิลปินก็ ต้องออกมาโพสต์ ให้ทุกคนรู้เลยว่าฉันเนี่ยก็มีจุดยืนนะ ฉันเดินทางมาขนาดเนี้ย ทั้งทำหน้าทำผมทำตัวเองให้ดูดีให้ดูสวยขนาดเนี้ย ทั้งเวทีฉากไฟแสงสีเสียงลงทุนมาตั้งหลายอย่างแดนส่งแดนเซอร์ทุกอย่าง คือยังไงครับต้องแคร์เหรอ ฉันมีตังค์อ่ะฉันร่ำรวยอ่ะ ต้องแคร์เพื่อแคร์ทำไมครับเดินหน้าสิถูกไหมที่แพรวๆเขาทำอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับมันไม่ใช่หลักจิตวิทยาอะไรทั้งนั้นกับชีวิตนะมันคือความเป็นจริงของสัจธรรมชีวิตมนุษย์ที่เราจะไม่เอาตัวเองเนี่ยไปวุ่นวายอยู่กับ สิ่งที่ทำแล้วเรารู้สึกไม่มีความสุข เพราะเราจะไม่ไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นนะครับ นอกจากทำให้เราบั่นทอนจิตใจแล้วก็ยังไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรให้กับตัวเอง ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือการเดินหน้า เดินต่อไปอย่างมั่นคง เดินต่อไปนะครับใครที่ด่าว่าร้าย ก็ต้องปล่อยเขาไปเอาที่ชอบที่ชอบของเขาเนาะให้เขารู้สึกสบายใจถ้าเขาทำแล้วเขารู้สึกดีเขารู้สึกสบายใจเราก็ปล่อยให้เขาทำไปนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย บุญบาปบอกเลยว่าเวรกรรมใครเวรกรรมมันเนาะใครทำดีก็ได้ดีใครพูดดีก็เป็นสีแก่ปากนะครับใครพูดใส่ร้ายหรือว่าร้ายศิลปินในทางที่เสื่อมเสียโดยที่เจ้าตัวเนี่ย ไม่ได้ออกมาตอบโต้แต่อย่างใดนะครับเหมือนเป็นการละเมิดเขาเหมือนเป็นการทำร้ายเขาโดยทางอ้อมหรือทางตรงแต่อย่างใด ก็จะได้ย่อมรับผลกรรมแน่นอน ไม่ช้าก็เร็วนะ ฉะนั้นแพรวพราวครับ แพรวพราวไม่ต้องไปสนใจ เดินหน้าต่อไปนะ เดินจับมือน้องซันแน่นๆนะครับ เดินต่อไปอย่างมั่นคง แอดดิวบอกเลยนะว่าต่อให้แพรวพราวจะเดินคนเดียว หรือจะเดินกับน้องซัน แฟนคลับก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ แต่ถ้าถ้าเดินคู่กันนะ ถ้าเดินคู่กันก็จะดีมากๆเลย และจะทำให้แฟนคลับเนี่ยฟินกว่าเดิม <laughs> นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะสำหรับแอดดิวที่มีให้กับแพรวพราวกับซันนะครับ มี เอฟ ซี หลายคนนะอยากให้ แอดดิวพูดถึงแพรวซันบ่อยๆอ่ะจะพยายามนะครับ จะพยายามหาข่าวมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเนาะ เห็นอะไรที่รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นธรรมกับเธอคนนี้ หรือไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของคอมเมนต์ลบๆ เกี่ยวกับ พระเอกลิเก ซันวงศธรกับ นางเอกสาวหมอลำแพรวๆนะครับ อะไรที่มันรู้สึกไม่ดีไม่โอเคเท่าไหร่แฟนคลับก็คงไม่ชอบแบบนี้หรอกมั้งหรือว่าเอ่อเราเห็นแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจกับการที่มีใครมาด่าศิลปินของเรานะครับ อย่างแอดดิวเนี่ยบอกเลยว่าแอดดิวชอบแพรวซันมากๆนะโดนตกนะครับชอบชอบที่จะเล่าข่าวนะครับเกี่ยวกับ สองท่านนี้นะแล้วก็ชอบในการทำงานของเขาเออเขาไม่แคร์ดีเว้ยเขาคิดถูกแล้วละที่เขาเดินหน้า เขาไม่ย้อนอดีตดีแล้วล่ะครับมีหลายคนเชียร์ให้เขากลับมาคบคนเก่าบ้าง ว่าฝั่งนู้นหึงบ้างว่าว่าฝั่งนู้นคือไม่ยอมบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือคิดไปต่างๆนานา เราอย่าไปเอาอะไรกับปากชาวบ้านครับอย่าไปเอาอะไรกับคนที่มีความคิดต่ำบ้างนะระดับกลางบ้างระดับล่างบ้างมีหลายระดับครับเกรดคนมีหลายระดับฉะนั้นเราก็ต้องคัดเกรดหน่อยเนาะเราก็ต้องดูว่าเออระดับมันสมองมันประมาณไหนวะระดับ ความคิดมันประมาณไหน ถ้ามันแย่จนเกินไปก็ต้องจัดซะหน่อยนะครับแต่ถ้ามันแย่จนไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยก็ถือซะว่าเขาเป็นพวก คนบ้าแล้วกันนะพวกโรคจิตขาดยาอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าให้อภัยเขาไปเพราะว่าคนเหล่านี้มักจะมีปม นะ ปมอะไรบางอย่างพวก narcissist พวก ปม เกี่ยวกับ การที่ตัวเองไม่สมหวังหรือเปล่าในเรื่องของการใช้ชีวิตเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตพวกเขาได้เติบโตมาอย่างไรนะครับทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมที่แปลกแล้วก็ชอบทำร้ายคนอื่นชอบทำลายคนอื่นนะครับแล้วก็ชอบให้ร้ายศิลปินนะบางคนก็แฝงตัวมาเป็นคลื่นใต้น้ำนะครับแล้วก็เป็นอวตารบ้างนะคอยหลอกหลอนนะตามติดชีวิตเขาบอกว่าจะไม่ติดตามไม่ชอบไม่ดูแต่ก็ตามเขาตามยังก็เงาตามตลอดนะครับจนศิลปินเนี่ย รู้ แล้วก็ชินชากับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเขาเจอบ่อย นะการปล่อยผ่านคือเป็นสิ่งที่เขาได้รับรู้แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับการไปต่อกลอนกับคนพวกนี้ แพรวพราวเขาก็เลยค่อนข้างที่จะ ไม่ได้สนใจอะไรมากมายแต่เขาก็จะ แสดงจุดยืนให้ แฟนคลับ ให้ได้รับรู้เลยนะครับเพราะว่าเธอเป็นคนของสาธารณชนบางครั้งคนของสาธารณชนเนี่ยก็ต้องทำอะไรบ้างเพื่อเป็นกิมมิคของชีวิตหรือเป็นการโพสต์เพื่อบอกอะไรบางอย่างเป็นนัยนะหรือต้องการให้สังคมได้รับรู้ว่าฉันเนี่ยคือศิลปินนะฉันคือคนของสาธารณชนฉันมาทำงานฉันต้องการหาความสุขให้ตัวเองและต้องการสร้างความสุขให้กับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมทุกคนพร้อมที่จะรับความสุขจากฉันหรือเปล่า นะทุกคนเนี่ยมาเพื่อที่จะได้ความสุขและรอยยิ้มกลับบ้านไปฉะนั้นเวลาฉันจะแสดงอะไรก็ตามแต่เนี่ยบางครั้งฉันไม่อยากมีเรื่องกับใครฉันอยากที่จะสร้างความสุขและก็อยากที่จะทำงานจริงๆกับคนที่ฉันพร้อมจะจับมือไปด้วยณปัจจุบัน ฉะนั้นไอ้คนที่คิดไม่ดีหรือคนที่คอยจะทำร้ายหรือคอยที่จะขุดข่าวเก่าๆแล้วก็ใส่ร้ายเธอคนนี้นะ แพรวเขาไม่สนใจหรอกนะครับแพรวเขาเดินต่อไปจับมือกับน้องซันเดินต่อไปเขาไม่สนใจเลยเขาไม่ได้ให้ค่าแต่อย่างใดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพูดไปเฮ้ยแอดดิวมันแหมรู้ทุกเรื่องเว้ยมันแหมไปยุ่งวุ่นวายกับเขาไปรู้ดีแทนเขามันมีคนหมั่นไส้ครับมันต้องมีอยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงฝั่งนู้นไงถูกไหม เราไม่ได้พูดถึงฝั่งนู้นไง และเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องพูดแอดดิวเคยบอกแล้วนะครับว่าถ้าฝั่งนู้นหรือฝั่งทางผยบเนี่ยมีข่าวหรือมีอะไรอัปเดตแอดดิวก็จะมาเล่าข่าวให้กับพี่น้องแฟนเพลงฟังเพราะว่ามีแฟนคลับนะครับแฟนเพลงที่เขายังรักผยบอยู่นะเราก็ไม่ว่ากันเพราะว่าแอดดิวเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับทางฝั่งนู้นนะ แอดดิวเคารพในการตัดสินใจในทางฝั่งชายกับฝั่งผู้หญิง ต่อให้เขาเลิกลากันไปแล้วนะครับทางฝั่งผู้ชายก็ยัง มีบทบาทในความเป็นพ่อ เขามีสิทธิ์ทุกอย่างนะครับทางฝ่ายหญิงก็ยังรักและไม่ทอดทิ้ง ลูกทั้งสองนะแต่ผู้หญิงก็ต้องมีชีวิตของเขา เขาต้องมีทางเดินของเขาและมีเส้นทางของเขาเขาจะมีครอบครัวใหม่หรือจะมีแฟนใหม่หรือจะคบใครมันก็เรื่องของเขาไม่ควรก็ไปยุ่งนะครับไม่ควรก็ไป ขุดหาข้อมูลมาพูดหรือทำร้ายศิลปินให้เกิดดราม่าไม่จบไม่สิ้นอยู่แบบนี้นะครับการที่แอดดิวออกมาพูดเนี่ยไม่ได้เป็นการเรียกร้องสิทธิ์หรือต้องการที่จะให้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอ็นเอียงมาทางแอดดิวนะแต่จะให้ คนบางกลุ่มนะครับจะให้คนบางกลุ่มเนี่ยตกผลึก กับความคิดตัวเองว่าเราไม่ควรที่จะไป ด่าหรือว่าใคร เขา เป็นลูกมีพ่อมีแม่ เขามีญาติพี่น้องหรือเปล่านะเขามีความรู้สึกหรือเปล่าเขาเป็นมนุษย์หรือเปล่าเขามีหัวใจหรือเปล่าเหมือนเราไงเราโดนคนอื่นย่ำยีคนอื่นเหยียบย่ำคนอื่นว่าร้ายเราโดยที่ไม่เป็นความเป็นจริงแต่อย่างใดเรายังเจ็บได้ขนาดนี้เลยทำไมเราไม่เข้าใจเขาบ้างว่าเขาโดนอะไรบ้างนะฉะนั้นไม่ควรไปยุ่งเรื่องของเขา นะไม่ควรไปยุ่งเลยนะไม่ควรไปยุ่งถ้าคุณไม่ชอบเขานะครับไอ้ดิวแนะนำเลย ไม่ชอบเขาคือไม่ต้องไปดูเขาเลยไม่ต้องไปติดตามเขา ไม่ต้องดูไม่ต้องไปติดตามเขาดีที่สุดนะครับเป็นการทำให้เราสบายใจด้วยนะครับเราเหมือนกับว่า เราจะไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปรู้สึกอาฆาตใครเพราะว่าเรา ตัดปัญหาทุกอย่างออกไปจากตัวเรานั่นคือการเลื่อนผ่านและการเดินจากไปนะแต่ยังมีคนบางคนที่ไม่ชอบเขาแต่ก็ไปเผือกชีวิตของเขา เพื่อจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตอะไรบางอย่างแล้วก็บางคนก็เป็นโรคจิตนะครับถ้าไม่ได้รับรู้เนี่ยกูก็จะไม่มีความสุขฉะนั้นกูก็ต้องรับรู้กูก็ต้องหาข่าวมาจนได้นะแต่ข่าวเนี่ยบางทีได้มาก็เป็นข่าวปลอม ข่าวไม่ได้คัดกรอง ข่าวไม่ได้กลั่นกรองข่าวปลอมข่าวไม่จริงอะไรเงี้ย แล้วศิลปินนะครับ เขาก็ต้องรู้เพราะเขาชินชากับดราม่าพวกนี้เยอะ ศิลปินทำไง ไม่สนใจ เนี่ยเหมือนที่ แพรวพราวได้โพสต์ลงใน สื่อแพลตฟอร์มสื่อหนึ่งนะครับเขาก็ได้มีจุดยืนของเขาเนาะว่าเขาเนี่ย ปล่อย ปล่อยคนเหล่านี้ไปนะคงจะมีความสุขเนาะเวลาที่เห็นคนด่าฉันเนี่ย แต่ก็เอาเถอะเนาะเอาที่สบายใจนะเขาก็มีจุดยืนของเขานะครับแต่ละวันทำแต่งาน ไม่มีเวลาลงไปเล่นกับใครหรอกอะไรประมาณนี้อยากจะม่วนอยากจะสนุกอะตามสบายเต็มที่อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่แพรวพราวแสงทองเขาได้สื่อ ถึงท่านผู้ชมนะเราก็เป็นกำลังใจแล้วเราก็ นะเข้าใจเขาเข้าใจความรู้สึกของเธอคนนี้นะเขาก็ผ่านดราม่าอะไรมาเยอะนะเราก็อยากให้เขา เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในต้นปีอ่ะอยากเห็นอะไรใหม่ๆตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีเลยแล้วหวังว่าไม่ต้องถึงปลายปีหรอกกลางปีน่าจะมีข่าวดีนะครับ <laughs> แฟนคลับเขาใจร้อนเขารอไม่ไหวนะ กลางปีเนี่ยมีข่าวดีไปเลยนะ <laughs> โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ